อาจเป็นเพราะว่าเรานั้นยังอยู่ด้วยกัน
ตั้มเดี๋ยวกูรีตอมอมึงได้ปะมันบั๊กอ่ะ
เออมันก็ไม่ต้องใช้รถแค่นั้นแหละยากเลยวะ
ไม่มึงก็ให้กูใช้สิสารมันจะไปไหน
ไม่ได้ไปไหนจะไปไหนกูมึงไปไหนกันด้วยกันไม่ได้
ใช่ แต่คุยกันได้ไหมล่ะมันก็จะคุยกันได้หรือเปล่า
แล้ ว มันก็ยืนได้ไงกูเลยบอกไม่ต้องยืนมันนาน
เออก็ยืนกันคนละที่ก็ได้จริงๆแล้วอ่ะ
นี่ก็ยืนตรงนี้ไง
กูก็แค่คิดถึงมึงไม่ได้หรือไงหึ
แล้วรอบเนี้ยกลับมาจะโง่อีกไหมอ่ะกูถามแค่นี้เลย
ไม่โง่ดีแล้วจริงจังแล้วกูแบบสาระเลย
แล้วคือ มึงโดนไปกี่รอบเนี่ยมึงพูดดิ
พร้อม ห้าหกเอง ห้าหกรอบเองเพื่อน
เขาไม่น่าปลดมึงกลับมาได้เนาะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่ก็มึงก็รู้อยู่ว่ากูเป็นใครเพื่อนถูกไหมก็ไม่มึงฟังนะเว้ยเขาปลดกูมาเพื่อมาช่วยพวกมึงไงถูกไหมล่ะ
โอ้โห
เออ
สภาพแล้วนี่โดนรีของดีไหม
เขาไม่รีตัวกูด้วย เดี๋ยวกูพร้อมเล่นอ่ะ
มีอะไร เยโด
พร้อมใส่อ่ะ
ตีบุกไม่กี่ทีวะ
ผมมีตีไปทีเดียว
เอาเรื่องจัด
เออคือมึงฟังนะเว้ยเขาเอากูมาแล้วไม่คือวงในเว้ยมันเป็นวงในเขารู้กันอยู่เว้ยว่าเขาเอากูมาเล่นกับมึง
เอามึงอย่าพูดเลยมึงอย่าพูดเลยวงในเดี๋ยวกูเพแล้วคือมึงจะมี
ใช่ เพราะฉะนั้น
เอางี้ ตอนนี้คือสมมติมึงมีเหลืองอะไรติดตัวปะใช่ไหม
มีหนึ่งใบแต่กูห้ามพลาดไง
เออคือทีเดียวคือมึงโดนเลยนะถูกปะ
โดนเลยใช่โดนเลยกูก็ห้ามพลาดไง
เออก็รีบพลาดจะได้เนี่ยรีบๆ
พลาดเหี้ยอะไรไอ้ตัด
จะได้รีบๆไปซะ
ไม่แล้วพวกมึงจะอยู่ในยาวไหม
เอา มึงถามเฮียอะไรโง่ๆเนี่ย
ฮะ ไม่หมายถึงแบบกลัวแผ่วก่อนแล้วไปก่อนไง
แถวเฮียแล้วพวกกูขึ้นใส่สูทใส่อาวุธอะไรกันเต็มไปหมดแล้ว
กลัวแบบ ไม่กลัวแบบไม่ไหวแล้ว
มึงบอกตัวมึงเหอะมึงห่วงตัวมึงเถอะเอาจริงๆอ่ะ
กูชิลครับไอ้สัตว์
ไอ้เฮียไม่ต้องห่วงพวกกูหรอกมึงห่วงตัวมึงเถอะนะ
ไม่เริ่มไปเรียกหัวหน้าแก๊งมาได้ไหมอยากคุยกับเขาอยากเจอคนในแก๊งมึงอะ SMD อะ
เรียกทำไมตอนนี้ไม่ถึงเวลาเขาไม่อยู่
ก็แบบอยากใส่สูตรเลยไงไม่ได้หรอเขาไม่อยู่หรอ
ไม่อยู่แล้วก็เรื่องสล็อตก็ต้องไปเคลียร์กูไม่รู้อะ ต้องรอเคลียร์
โอเค แม้แต่ไอ้บอลบอกว่ามันจะเข้ามานะ
อยู่ไหนอะไม่รู้อะมันอาจจะพักก็ได้
มันโทรมาหากูอะบอกว่ามันจะเข้ามาอยู่อะ
ไม่รู้อะ
แล้วมึงไม่มีเรื่องเหรอตอนนี้มึงชิวเลยเหรอ
ไม่มีเฮียอะไรเมื่อกี้เขาก็บอกอยู่ว่ามี
กูรู้ว่ามึงมีแต่ไม่หมายถึงว่ามีกระทืบมันไม่มีเลยเหรอ
เอ้ามีไงแต่ว่าคือ กูยืนหลงดงไง กูไม่ได้อะไรไง
แล้วแก๊งอยู่ไหนหมดเนี่ย
แค่วันนี้พัก
วันนี้พักเหรอ
ปากหลามหายหยอ
อืมดีแล้ว แล้วมึงตอมอใช่ไหมมึงเอารถให้กูใช้เนี่ยหรือว่าไง
ไม่ได้หายครับ
แต่
แล้วก็เฮียแล้ว
กูห้ามขับดีกว่าเพราะถ้ากูขับเดี๋ยวมีปัญหาอีกไอ้เหี้ย กลัวกูขับรถแล้วแบบมีปัญหาว่ะไอ้เหี้ย
กูไม่ได้จะไปไหนกูก็เดินเล่นอะไรไปเรื่องของกูเซเพเฮีย
ก็ดีแล้วแล้วทำอะไรอะแต่ละวันอะเออได้ฝากบ้างไหมได้แบบได้มือไปแตะงานข่าวบ้างไหม
ฟาร์มครับฟาร์มครับผมนี่ครับนักซ่อมไฟเบอร์หนึ่งครับผม
เข้าไฟมันก็ไม่ได้รวยนี่
อ๋อทำไมพูดงั้นนะครับจกปูนก็ไม่ได้รวยอ่ะถ้าพูดเงี้ย
มันก็ได้เป็นเงิน
ไม่รู้เว้ยเฮียรวยตรงไหนวะกูไม่เห็นดูว่ามันรวยตรงไหนเลย
แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้มีอะไรบ้างตอนนี้
มีปากหลามโนให้นั่นแหละ
สวยมีหมูปิ้นเปล่าหมูปิ้นแดงอ่ะ
ไม่มีปากหลามโนไม่มีบูปิน
อ๋อมีปะไอ้นี่โอเคก็
อืม
เล่นได้
ก็เล่นได้คือก็หายแค่นั้นเอง
เอออย่าหายละอย่าเอออย่าหายอ่ะหายแม่ง
หายไป 3 วันไล่บอลหายไปแล้วรอบหนึ่งอัน
อย่าหายอย่าเออเลยว่าถ้าหายเออนี่คือจบ
ใช่ไงก็คือต้องเล่นให้ safe ที่สุดอะ
เออเสียเป็นสุดใจ เดี๋ยวกระชายจะมาแล้วนี่
แล้วมึงโดนแบนไปกี่วัน
ไม่นะ
โดนแบนไปกี่เดือนรอบเนี้ยของอันเนี้ย
รอบนี้เหรอเดือนเดือนก็อยู่ประมาณ12 วัน
เดือนเดียวเองเหรอ
ใช่เดือนเดียวเองมันล็อกมันตัวล็อกมันตัวล็อกได้ไหมวันตรุษจีนอ่ะใช่ไหม
ก็ใจดี แล้วเขาที่เขาบอกคือ stream snipe คือมึงได้ stream snipe ไหม
คืออ่ะเหมือน ฟังนะอ่ะเหมือนกูไปบิดมึงอ่ะแต่กูปลอมตัวใช่ไหม
อืม
อ่ะแล้วทีเนี้ยกูไปบิดใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ดิเหมือนกูไปบิดคนอื่นใช่ไหมอ่ะเหมือนกูไปบิดคนอื่นใช่ไหมมึงฟังเรื่องมึงฟังนะเหมือนกูไปบิดคนอื่นใช่ไหม ปึ๊บกูบิดใช่ปะกูปลอมตัวเลยกูมีน้องกูสองคนบิดปลอมตัวเลยบิดได้มาบิดมาได้มา900,000เลยเออ บิดมาได้มา900,000เลยแล้วกูปลอมตัวเว้ยใช่ปะแล้วมึงที่ stream ใช่ไหมอ่ะแล้วมึงมีแก๊งใช่ไหมอ่ะแล้วทีเนี้ย มึงแต่มึงอยู่อีกค่ายหนึงนะเป็นค่ายสีม่วงอ่ะอ่ะแล้วทีเนี้ย แล้วกูอ่ะแล้วกูพอบิดเสร็จแล้วกูเลยต่อมอใช่ปะอ่ะแล้วกูเลย จะนอนแล้วอ่ะเออแล้วทีเนี้ยมันมีคนบอกว่าพี่ที่พี่บิดอ่ะมีคนรู้นะแล้วเขาก็เลยส่งลิงก์ stream มึงอ่ะมาให้กูดูแล้วกูก็เลยไปดูแล้วทีนี้พอกูไปดูอ่ะมันขึ้นชื่อไอ้เขากูเว้ย get ปะอ่ะแล้วทีเนี้ย พอมันขึ้นชื่อไอ้เขาในแต่มันไปขึ้น ในช่องเขานะใครปะเออแล้วเขาก็เลย
ก็คือใครวะ
cap ไม่ต้องพูดชื่อดีกว่าแต่เขาก็เลย cap ตรงเนี้ยไปแจ้ง เออ ก็คือเสียงกูไม่ได้หลุดในเกมอ่ะแต่แค่ชื่อกูไปขึ้นในแอคในช่องเขาอ่ะแล้วเขาเออ
แต่อ๋อแต่คือเขาออกมาแต่มึงออกมาจากประเทศแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
กำลังจะออก กูพูดขายรถไงแล้วกูออกพอดี
โอ้ยควายงั้นมึงก็สไนอย่างนั้นนะ
ไม่กูแค่ไปฟังเฉยๆว่าเขารู้ได้ไงว่า กูแค่อยากเข้าไปฟังว่าเขารู้ได้ไงว่ากูบิดคนอื่นแค่นี้เองอยากไปฟังมึงก็รู้ว่ากูเล่นมากูไม่เคยสไนด์นี่ไอ้เหี้ย นั่นแหละมันก็เลยเออโดนไปแต่ครั้งนี้กูว่าไม่น่าแล้วแบบว่ากูแบบ safe สุดๆแล้วเว้ย ต้องดูว่ะ
โดนเรื่องอย่างโง่มันคือในปลาใช่ไหม
ไม่ในม่วงในม่วงมันจะขึ้นชื่อไง
ที่มันเห็นชื่อ ในม่วงมันเห็นชื่อเดี๋ยว
ไม่รู้กูยังงงเลยมันเห็นชื่อได้ไง เพราะถ้าคนจะสไนด์จริงๆมันคงไม่เอาเขาตัวเองไปดูป่าวะ เข้าใจเปล่านั่นแหละ
อืมกูจะเล่าไปกูกินข้าวอยู่
เออก็เลย นั่นแหละก็เลยโดนไอ้เหี้ย ถามว่าโกรธแค้นก็ไม่ได้โกรธแค้นเราก็กูว่าเออผิดก็คือผิดเว้ย กูก็เลยบอกพี่ก๊อฟก็นั่นแหละก็คุยกับพี่ก๊อฟก็เออพี่เขาก็เออเดี๋ยวพี่เขาเออเดี๋ยวรู้เดี๋ยวกูพากลับนั่นนี่นู่นก็เออคุยกันไป เขาบอกเขาอยากให้กูปรับเปลี่ยนตัวกูใหม่เพราะว่ากูก็แบบ เล่นดีอะไรเงี้ยเขาก็พูดนะว่าเออเขาก็แบบกูอะเล่นดีนะมึงก็แบบหล่อนะไอ้ดอมมึงแม่งแบบคือไอดอลอะ มึงคือไอคอนของเมืองอะมึงจะไปไหนไม่ได้แต่มึงก็ต้องเปลี่ยนตัวไอ้เหี้ยเพราะถ้าเกิดมึงแบบ เป็นอย่างนี้มันก็ยากที่จะรักษามึงไว้เออเขาก็พูดนั่นแหละกูก็เออเข้าใจ กูว่าเออเลิกแล้วเลิก FG สาวกูก็ไม่น่ามีแล้วไม่มีเลยแหละ ใช่ เพราะหลักๆกูโดนตัว MG ไง แต่กูก็คิดว่าถ้าเกิดกูจะโดนใบอ่ะก็ต้องกูอยากเอ็มจีคนชื่อ
เขาไม่นี่มึงก็ยังไปนี่นะอีกนรกเชื่ออะไร
ไม่กูก็ อยาก MG คนชื่อบีอ่ะแบบ
บีบีอะนะ
บีบีอ่ะเออ
หาพูดในสัตว์
ได้ไหมล่ะ เขาก็อายุ15-16อยู่นะเขาก็น่ารักอยู่นะเว้ย
เออเออมึงก็ไปคุยกับเขาเด้อเขามีผัวละไอ้บีอะ
หัวซีอะนะ
ไม่รู้ไอซีไง
โอ้ไอซีไอซีมันแค่ไอซีหรือเปล่า
อ๋อโอเค น้องยังเด็กมึงอย่าไปทำเลยน้องเขาเลย
แล้วมึงสู้เขาได้หรือเปล่า
มึงไปผ่านพี่เขาให้ได้นะชื่อบอสอะ
เออเข้าทางน้องดีกว่า
อ๋อ
ไม่แล้วมึงสู้เขาได้ไหมไอ้นากาซากิเนี่ย
ต้องเข้าทางพี่ ไม่รู้อะต้องดูระยะยาว
เขาเก่งนะตอนกูอยู่มาก่อนเขาเก่งนะเขาซื้อปืนประจำเลย ของเขาแน่นนะรู้เปล่า แต่เขาแบบ ก็ไม่ได้ตึงมากอะถ้าเทียบกับแบบทีไฟเขาก็ไม่ตึงหรอก
ถ้ามันเก่งจริงพวกกูล่ามันไม่เออหรอก
ก็ใช่เนี่ยกูก็รู้ว่าล่าเออมันก็มีหลายเคสถูกปะล่ะมันต้องสุ่มว่ามันจะโดนใครโดนไล่ถูกไหม
อ่าถ้ามันแบบแข็งจริงมันเราต้องล่ามันไม่ได้เลย
เออ ก็ใช่
อันนี้ก็พอมีโอกาสแต่หมายถึงระยะยาวก็อาจจะยากอยู่
มึงก็จะยื้ออะถ้าเอ๊ะแต่กูห้ามพูดถึงเรื่องแก๊งเพราะถ้าพูดมันก็ไม่ได้แต่ดูอยู่แค่สองคนได้ป่ะมันก็พูดได้นี่
อืมเออมันจะรู้ได้ไง
เออก็นั่นแหละกูก็คือจะบอกว่าคือ อย่ายื้อเว้ยถ้ามึงยิ่งยื้อนานไปมันยิ่งยากเว้ยจริง
อันนี้รู้อยู่แล้ว
มึงยิ่งยื้อ มึงยื้อไปกระชามันก็ไม่คุ้มหรอกเพราะท้ายมึงเจอกระชามันก็ได้ของจริงเว้ยแต่มึงควรจะเอาคนที่มีหมัดอะออกมาฟาร์มเว้ยไอ้เหี้ย ดีกว่าเอาไปยืนเล่นต่ออะเออ
มันเสียดายเวลา ใช่ปะ
เออไอ้เหี้ยสุมึงฟังนะคนตอนนี้ในแก๊งหมัดมีกี่คนนะ ถึง10ปะ
ไม่รู้ไม่รู้พูดเล่าๆไปที่กูกินอยู่
นั่นแหละมึงก็แบบเอามาถอนมันมาฟาร์มดิไอ้เหี้ย ถูกไหมล่ะถ้ามันเอามันไปยืดในแก๊งต่อมันก็ตีไปเรื่อยๆมันก็ไม่มันก็ได้แค่ตีอ่ะของมันก็ไม่ได้ขึ้นอ่ะ เออเสียเวลาฟรีด้วยไอ้เหี้ย เสียค่าบงค่าบินด้วย เสียค่าบงค่าบินด้วยไอ้เหี้ยเสียทั้งค่าปงค่าปรับเสียทั้งไอ้เหี้ยเสียเวลาด้วยมั้งไอ้เหี้ยโดนโอนอุ้มอะไรเงี้ย สู้ถอดออกมาหมดแล้วก็ถอดแค่พวกหมัดนะถอดออกมาแล้วก็มาฟาร์มดีกว่าไอ้เหี้ย ไม่มีแก๊งแล้วก็มาฟาร์มแล้วก็ห้ามหาเรื่องอ่ะ ก็ได้ สุดท้ายพอจบเรื่องมันก็เออพอจบกับแก๊งนี้มันก็มีของพอดีมั้งกูว่า